บันทึกลึกลับ
ปรากฏการณ์ลึกลับในวันนี้เกิดขึ้นเมื่อมีการขุดค้นหาไม้ตะเคียนที่จมอยู่ในคลองบ้านไทรข้างวัดมะกอกเขตตลิ่งชันกรุงเทพเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความฮือฮาให้แก่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในชุมชนย่านตลิ่งชันเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าบริเวณนี้ไม่เคยมีการปลูกตะเคียนหรือมีต้นตะเคียนเติบโตมาก่อนทุกคนจึงต่างสงสัยตรงกันว่าไม้ตะเคียนที่จมอยู่ในคลองนี้มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร
ตะเคียนตรงนี้ไม่เคยเจอเลย ฉันก็อายุเจ็ดสิบกว่าฉันก็ไม่เคยเห็นไปถามคนเก้าสิบกว่าเขาก็ไม่เห็นไม่เคยเห็น
ไอ้ฉันเองยังไม่เคยเจอเลยแถวนี้ไม่มีต้นตะเคียนมีต้นมะกอกเป็นต้นอะไรเงี้ยนะ ต้นพิกุล
เพราะมีต้นมะกอกอยู่มากวัดแห่งนี้จึงถูกตั้งชื่อว่าวัดมะกอกมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบห้า หรือเมื่อ สองร้อย กว่าปีก่อนแน่นอนว่าตลอดกว่า สองร้อย ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีใครพบเห็นต้นตะเคียนบริเวณนี้แต่อย่างใด ปฐมเหตุของการค้นหาตะเคียนในคลองบ้านไทรข้างวัดมะกอก ว่ากันว่าเกิดขึ้นเมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งได้นำรถมาจอดที่วัดตอนเที่ยงคืนหลังกลับมาจากขายของที่ตลาดสายใต้ใหม่ และได้พบเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งเดินไปมาอยู่ในวัดและมาพูดคุยกับเขา
เขาเดินมาหาเลยน่ะผู้หญิงคนเนี้ย ก็เดินมาหาไอ้หนุ่มคนนั้นน่ะ
คุยกันว่า ให้ช่วยเขาหน่อยเขาหนาวเขาบอกอยู่หน้าวัดคุยเสร็จแล้วเขาก็เดินนะหายลงน้ำ
ข่าวการพบหญิงสาวปริศนาเดินหายไปในคลองสร้างความฮือฮาและคนแปลกใจให้กับทุกชีวิตที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้บางคนสงสัยว่าหญิงสาวปริศนาคนนั้นคือใครหลายคนก็มั่นใจว่าหญิงสาวที่มาขอความช่วยเหลือนั้นคือนางไม้ที่อาจจมอยู่ในคลองแต่ทว่าทำไมทุกครั้งที่มีการขุดลอกคลองที่ผ่านมาจึงไม่เคยพบเจอท่อนไม้หรือต้นไม้ที่จมอยู่ใต้น้ำแต่อย่างใด
แล้วก็ปีปีหนึ่งก็มีเรือแมคโครเนี่ยมาขุดคลอง ปีก็สองสามครั้งเหมือนกัน ขุดคลองก็ไม่เจอ ปักเสาไฟ ก็ไม่เจอ ก็เลยคุยกับหลวงพ่อว่าเออลองดูแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะให้ลูกศิษย์คือร่วมกตัญญูมูลที่ร่วมกตัญญูแผนกนักประดาน้ำมามาลงงม ก่อนที่จะลงงมวันหนึ่ง นะก็มี โยมคนหนึ่งเขาก็เป็นร่างนะเขาเรียกว่าร่างทรง ก็ให้เขามาทรงดู มีกี่ต้นเขาบอกเขามีอยู่สามพี่น้องด้วยกัน มีสามพี่น้องด้วยกันที่อยากจะขึ้นมาช่วยวัดช่วยประชาชน เขาก็บอกว่าอยู่ตรงที่พระไปดูเมื่อกี้แหละ เขาบอกว่าอยู่ลงไปจากพื้นคลองเนี่ยประมาณหนึ่งเมตร
เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา คือวันเวลาของการค้นหาพิสูจน์ความจริง นักประดาน้ำเริ่มทำการค้นหาปริศนาลึกลับใต้คลองบ้านไทร การค้นหาดำเนินกว่าค่อนวัน ในที่สุดช่วงเวลาประมาณ สี่โมงเย็นก็มีการค้นพบไม้ตะเคียนต้นแรกยาวประมาณ สิบสี่ เมตรจมอยู่ใต้ลำคลองจริงๆ
คือต้นแม่ตะเคียนต้นที่หนึ่งที่ทางเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกตัญญูได้ขุดเจอ คือทางโคนอยู่ตรงบันไดนี้พอดี ทางปลาจะอยู่ตรงใต้สะพานทางรถวิ่งนะนี่คือต้นที่หนึ่งเราจะขุดพบเจอในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะฮะ
อาการตกตะลึงจากการค้นพบตะเคียนต้นแรกอย่างไม่ทันจางหาย คำพูดของหญิงผู้นี้ที่เชื่อว่าถูกวิญญาณนางตะเคียนเข้าสิงก็สร้างความตื่นเต้นให้กับทุกคนที่อยู่ร่วมเหตุการณ์มากยิ่งขึ้น ขนาดตะเคียนต้นแรกยังไม่เชื่อว่าจะเจอ แต่นี่ยังมีอยู่อีกสองต้นที่จมอยู่ใต้คลอง มันจึงเป็นเรื่องเหลือเชื่ออย่างแท้จริงสำหรับชาวบ้านที่ใช้ชีวิตอยู่บริเวณนี้มาหลายชั่วอายุคน
ตกช่วงเย็นค่ำๆครับ หลวงพี่หน่องก็ได้ประสานงานว่ายังเหลืออีกสองต้น แต่เราเราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้นต้นยาวหรือต้นสั้นเราไม่สามารถที่ประเมินได้
การค้นหาพิสูจน์ความจริงของตะเคียนอีกสองต้นเกิดขึ้นในอีกสองวันต่อมาเวลาประมาณเก้านาฬิกานักประดาน้ำก็เริ่มค้นหาตะเคียนต้นที่สอง เนิ่นนานหลายชั่วโมงทีมค้นหาใต้น้ำก็ยังไม่พบเจอแต่อย่างใด เนื่องจากมีบางสิ่งบางอย่างในคลอง คอยเป็นอุปสรรคขวางกั้นการค้นหา
นะอุปสรรคในการคือเราไม่รู้ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแน่นะครับลักษณะคือสองเนื่องจากคลองดังกล่าวนะมีทั้งขยะมีทั้ง มะพร้าวสิ่งต่างๆครับอยู่ใต้น้ำมันก็ต้องทำต้องทำให้การค้นหา ยิ่งยากเข้าไปครับเรายิ่งทำงานหนักเข้าไปเรื่อย
การค้นหาดำเนินไปเกือบค่อนวันเท่ากับการค้นพบตะเคียนท่อนแรก ในที่สุดทีมค้นหาก็ค้นพบตะเคียนต้นที่สอง สร้างความดีใจและแปลกใจให้กับชาวบ้านที่มาร่วมสังเกตการณ์เป็นอย่างมาก ที่สำคัญตะเคียนต้นที่สองที่ค้นพบยังมีขนาดยาวกว่าตะเคียนต้นแรกอีกด้วย
ต้นที่สอง ก็ลงสิบโมงอีกอ่ะก็มาเจอก็ประมาณเวลาประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งโดยประมาณเหมือนกันก็เวลาไล่เลี่ยกับต้นแรก นะฮะและต้นต้นที่สองนั้นยาวมาก สิบเจ็ดเมตรเจ็ดสิบสี่เซน นะขึ้นมาก็ลำบากกว่าจะขึ้นได้ก็มืด นะแต่ก็โดยใช้แรงคนแรงญาติโยม นะที่ได้เดินทางเข้ามาร่วมชมบารมีแม่ตะเคียนก็ช่วยกันยกขึ้น
เมื่อไม้ตะเคียนสองต้นถูกนำมาตั้งไว้ที่วัด ทำให้ชาวบ้านทั้งใกล้ไกลต่างทยอยเดินทางมาชมไม้ตะเคียนอย่างไม่ขาดสาย โดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา วันเวลาที่ถูกกำหนดให้มีการค้นหาตะเคียนต้นที่สาม ครั้งที่สองว่ายากแล้ว การค้นหาไม้ตะเคียนต้นที่สามยิ่งยากกว่า เล่นเอาทีมค้นหาถึงกับถอดใจเลยทีเดียว
ทีแรกท้อแล้วครับ คือเราดำมาทั้งวันแล้วอ่ะ เพราะว่าคงไม่เจอแน่นอน แต่เนื่องจากหลวงพ่อบอกว่าเอานะไม่ไหวพักก่อน แต่แต่ขึ้นแน่เขาขึ้นแน่ ตอนนี้เขาหนาวแล้วเขาอยากขึ้น คือมันมันมันสิ่งที่ไม่น่าเชื่อคือ ไอ้ตรงเนี้ยที่ผมยืนกันอยู่เนี่ยที่ผมพักน้ำมันอะ ตรงที่พวกผมยืนพักน้ำริมตลิ่งเลย แล้วตรงที่เราค้นหามาแล้วเราเอาเหล็กเนี่ยเหล็กยาวๆมายาวขนาดนี้เราเรา เราแทงจนเหล็กมิดน้ำอ่ะลิบมิดมิดดินแล้วอ่ะมันไม่เจอ แต่พอถึงเวลาโพเพพระอาทิตย์ตกดินมืดปุ๊บเนี่ย กลับมากลับมาเจอเงี้ยครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ในที่สุดก็ขุดค้นพบไม้ตะเคียนต้นที่สามตามคำพูดของร่างทรงจริงๆ สร้างความดีใจและปลาบปลื้มใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก จากปรากฏการณ์เหลือเชื่อที่พบไม้ตะเคียนทั้งสามต้นในคลองบ้านใสนั้นท่ามกลางความดีใจ หลายคนยังคงความสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมจึงมีไม้ตะเคียนจมอยู่ในคลองแห่งนี้ เราส่งทีมงานออกค้นหาความจริงเกี่ยวกับปริศนาไม้ตะเคียน กระทั่งได้พบกับคุณยายท่านหนึ่งที่อาศัยอยู่บริเวณท่าน้ำตรงข้ามกับวัด ได้ให้คำตอบกับเราว่า ไม้ตะเคียนปริศนาทั้งสามต้น น่าจะเป็นไม้ที่ท่านเจ้าอาวาสองค์เก่า คือพระครูวิสุทธิศีลาจารย์หรือหลวงพ่อวง ได้นำมาปลูกสร้างเพื่อไว้พัฒนาวัดเมื่อเหลือก็อาจนำมาไว้ข้างคลองที่ท่าน้ำนั่นเอง
ท่านเป็นช่างไม้ไงท่านก็ไปหา ไม้เนี่ยไปตามวัดแต่ไปโค่นไปโค่นไปขอตามวัด แล้วก็ใช้เรือลากมามันไม่มีถนนไม่มีอะไรทั้งนั้น อ่าแล้วก็มาทำศาลามาทำโรงเรียน แต่มันพังไปหมดแล้วไอ้พวกนั้นน่ะหลายปีแล้ว แล้วไม้นั่นน่ะคงเหลือ เหลือแต่นี้ท่านท่านก็เอา ว่าวางวางหน้าวัดเนี่ยเพราะว่าเขื่อนเขื่อนมันไม่มี แต่ตอนก่อนมันไม่มีเรือหางยาวแบบนี้ ไม่ค่อยพังแล้วก็เอามา คงจะเอา วางต่อตามเนี่ย ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาต้นอะไรนะ แต่คงจะเป็นตะเคียนอะไรเราก็ไม่รู้
ไม่ว่าจะเป็นไม้ตะเคียนจากที่ใดก็ตาม วันนี้ตะเคียนสามพี่น้องก็ได้กลายเป็นหนึ่งในความเชื่อถือศรัทธาของชาวบ้านเป็นจำนวนมาก หลายคนมาที่นี่เพื่อดูให้เห็นกับตาว่าไม้ตะเคียนที่พบเป็นอย่างไร ในขณะที่คนส่วนใหญ่เดินทางมาเพื่อขอบางสิ่งบางอย่างกับตะเคียนสามพี่น้อง ในบรรดาผู้คนที่มากราบไหว้ตะเคียนสามพี่น้อง ว่ากันว่าบางคนมาเพราะทราบข่าวการค้นพบ บางคนมาเพราะมีคนชวนให้มา แต่ทว่าบางคนต้องดันดนเดินทางมาถึงที่นี่เพราะแม่ตะเคียนบอกให้มา
ก็มาตั้งใจมาขอ ด้านสุขภาพแล้วก็โชคลาภด้วยครับผมประมาณนี้ครับก็ได้ข่าวจาก เพื่อนๆแล้วก็ดูคลิปตอนที่นำแม่ขึ้นมาจากน้ำนะครับก็ เห็นแล้วก็เกิดความศรัทธาตรงนั้นเลยครับ
แต่ละคนแต่ละที่เนี่ยมาทั่วเลยหลาย ๆ จังหวัด ทั้งๆที่ไม่เคยมาที่นี่มาก่อน ถามทางเขาก็มาเหมือนแม่เนี่ย ไปสื่อดลจิตดลใจต้องมาที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ
คุณพิมรดาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เชื่อว่าตนเองได้รับปาฏิหาริย์จากแม่ตะเคียนหลังจากมากราบไหว้ตะเคียนสามพี่น้องเพียงไม่นานภายหลังจากนำขึ้นฝั่งทั้งๆที่เธอเองก็ไม่เคยมาที่วัดแห่งนี้มาก่อน
เอ่อ ขนลุก เมื่อเมื่อวันที่สามสิบนะคะสามสิบกันยาพี่ได้มาที่วัดนี้ครั้งแรก พี่ก็จุดธูปธรรมดาแล้วพอวันที่หนึ่งตุลาพี่ก็ไปซื้อหวยถูกลอตเตอรี่ก็เยอะพอสมควรพอหลังจากนั้นอะพี่ก็กลับมาที่วัดอีกมาจุดธูปบอกแม่ว่าถ้าบุญพี่เชื่อมสัมพันธ์กับแม่ทั้งสามต้นที่เนี่ย เดี๋ยวพี่จะนำหุ่นอันนี้มาให้ หลังจากนั้นพี่ก็ถูกอีกในวันที่สิบหกพี่ก็เลยต้องนำหุ่นสาม สามองค์เนี่ยค่ะมาถวายแม่ แล้วพอพี่ถวายแม่ไปเสร็จพี่ก็ถูกอีกจากการที่มาไหว้แล้วก็ เคาะเซียมซีบางทีพี่ก็ฝัน อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีมาเอง
นอกจากโชคลาภที่เชื่อว่าตนเองได้รับเพราะนางตะเคียนแล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คืออีกหนึ่งปริศนาที่เชื่อว่าเกิดขึ้นเพราะนางตะเคียนที่สิงสู่อยู่ในไม้ตะเคียนทั้งสามต้น ภาพนี้บันทึกเอาไว้ได้ในวันที่ทำการค้นหาไม้ตะเคียนครั้งที่หนึ่งเป็นภาพที่เชื่อว่าเป็นใบหน้าของนางตะเคียน
แต่พวกผมก็ ตกใจเหมือนกันแต่น้องน้องน้องเป็นแฟนของนักดำน้ำเนี่ยแหละครับเขาก็เชื่อ ว่ากลับไปแล้วแบบมันมีรอย เหมือนรอยนิ้วจับที่ข้อเท้าอ่ะมันรอยจ้ำที่ที่ข้อขาแล้วเขาไม่เคยมาที่นี่ แต่เขามามากับแฟนเขาเนี่ยเป็นนักดำน้ำเหมือนกันในทีม ในเวลาโพเพนะครับไม่ใช่เวลากลางวันนะเวลาสลัวเวลาสลัวสลัวนะพระอาทิตย์ตกดิน ก็ทำมันให้เป็นเป็นทำมันให้ฮือฮาหลังจากมาให้หลวงพี่พี่หลวงพี่หน่องดูคนอื่นดูเขาก็ อันนั้นกันความรู้สึก มัน มาได้ไง
ไม่เพียงแต่นักประดาน้ำที่สัมผัสได้ถึงปาฏิหาริย์ของแม่ตะเคียนชาวบ้านหลายคนที่มาชมบารมีของแม่ตะเคียนก็เชื่อว่าตนเองเคยพบเจอปาฏิหาริย์ของแม่ตะเคียนภายหลังจากมากราบไหว้เช่นกัน โดยเฉพาะภาพถ่ายนางตะเคียน
พี่ว่าพี่ว่าก็ก็เป็นเรื่องจริงที่ถ่ายติดจริงเพราะคงไม่มีใครมาตัดต่อเพราะว่าอันนั้นคือมันไม่ใช่ภาพตัดต่ออะค่ะเป็นภาพเบลอๆที่โผล่มาจากไม้ค่ะพี่เห็นพี่เพิ่งเห็นตะกี้ก็ขนลุกเหมือนกันว่าเออใช่จริง
ถ้าความเชื่อส่วนตัวผมผมเชื่อเพราะปู่ย่าตายายเขาก็เล่ามาประมาณนี้อยู่แล้วครับ
นางไม้นางตะเคียนเป็นเรื่องเล่าขานที่ปรากฏอยู่ในตำนานความเชื่อของคนไทยมาหลายชั่วอายุคนหลายคนจึงคิดว่าตนเองได้พบเจอกับปาฏิหาริย์นางตะเคียน โดยเฉพาะกับหญิงคนนี้ที่มีอาการอย่างที่เห็น เป็นพฤติกรรมอาการที่หลายคนเชื่ออีกเช่นกันว่า นางตะเคียนกำลังสิงสู่อยู่ในร่างของเธอ ถ้าเชื่อว่าตะเคียนสามพี่น้องบันดาลสิ่งต่างๆให้กับผู้คนได้เรื่องราวที่เราจะนำมาบันทึกไว้ต่อไป ก็น่าจะเป็นฝีมือของนางตะเคียนอีกเช่นกัน กับการกระทำที่ผิดสัจจะนางตะเคียน ช่วงหน้ากับบันทึกลึกลับ
บันทึกลึกลับ